วัสดีครับ ผมก๊อบรถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ Vigo แชมป์ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สอง เค ดี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ มาดูภายในกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยกริบเลยนะครับ ภายในสวยกริบเลย นี่ รถวิ่งแค่ หกหมื่นสี่พัน นะครับ ไม่เบาะไม่มีขาดนะครับ ไม่คอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ อ่ามาดูสีกันต่อนะครับ นี่ สีแบบบางๆเลยนะครับ นี่ สีบางๆเลยนะครับ นะครับ อ่ามาดูนะครับ รถกระบะ สวยกริบนะครับ รถไม่มีผุนะครับ รถกระบะสวยกริบ นะครับ มาดูสีเลยนี่ สีแบบบางๆ รถไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับคันนี้ นะครับ มามาดูแม็กยางนะครับขอบ สิบแปด ที อี สามเจ็ด นะครับ ยางล้นๆเลยนะครับ ยางล้นๆเลยนะครับ นี่ครับ อ่ามาดูรอยอาร์คเม็ดอาร์คนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คขอบประตูยังอยู่ครบเลยนะครับ ไม่มีหายนะครับ มีทุกเม็ดนะครับ สวยกริบเลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ อ่านี่ครับ มาดูสี ข้างหน้านะครับ บางๆเลย อ่าเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ อ่ามาดูห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง สอง เค ดี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะครับ นะครับ มาดูนะครับ โตโยต้าอยู่ครบเลย เม็ดอาร์คอยู่ทุกตัวนะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์อยู่นะครับ อ่าดูเพจเลยครับ เพจเดิมๆนะครับ หมุดไม่มีย้ำครับ หมุดไม่มีย้ำเลยนะครับ ซุ้มเดิมนะครับ อ่ะ คานหน้ามีตัว L อยู่ครบเลยนะครับ นะครับ อ่ะมามาดูตัวเลขเลยไล่ไปเลยนะครับ นี่ตัวเลขก็อยู่ชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัว R อยู่ครบ ซุ้มล้อดูดิเดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจรีบได้เลยนะครับ รถคันนี้ ใครอยากได้นะครับ ถือเอกสารไปเลยครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะครับ ราคาเราตั้งไว้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แล้วก็ขอฝากติดตามในช่อง YouTube นะครับ ช่องก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยันบัญชัยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ